คุณเคยคิดหรือไม่ว่าการซื้อโน้ตบุ๊กเล่นเกมคุณภาพสูง จะกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นแค่ไหน ASUS และ Republic of Gamers R O G กำลังจะปลุกความตื่นเต้นให้กับนักเล่นเกมทุกคนด้วยโปรโมชั่น Gaming September Deal สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษ แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือ คุณอาจได้รับของแถมมูลค่าสูงกว่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรี ถ้าคุณเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เข้าเงื่อนไขแล้ว คุณรู้หรือไม่ว่ามีหลายคนที่พลาดข้อเสนอเหล่านี้ เพราะไม่ได้อ่านเงื่อนไขอย่างละเอียด มาดูกันว่าทำไมคุณไม่ควรพลาดโอกาสนี้ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเกมเมอร์ ซื้อโน้ตบุ๊กเกมมิ่งรับของแถมฟรี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกค้าที่ซื้อโน้ตบุ๊กเกมมิ่งจาก ASUS หรือ R O G ที่เข้าร่วมแคมเปญ จะมีสิทธิ์ลงทะเบียนรับของแถมสุดคุ้ม AMD Camping Card มูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือ ASUS TUF Gaming Mouse เอ็ม สาม Gen สอง มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งนี้ของแถมมีจำนวนจำกัดและสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ สอง กันยายน ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านลิงก์ที่ให้ไว้ในประกาศนี้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ที เอช ดอท อาร์ โอ จี ดอท จี จี สแลช ครูเออร์ซึ่งหลายคนอาจไม่รู้ว่าการลงทะเบียนต้องทำภายในกรอบเวลาที่กำหนดเท่านั้น ไม่เช่นนั้นจะเสียสิทธิ์ โน้ตบุ๊กเกมมิ่งสุดคุ้มจาก R O G ประสิทธิภาพระดับเทพพร้อมของแถมฟรี สำหรับนักเล่นเกมที่ต้องการเครื่องแรงที่สุดคุณสามารถเลือกจาก สอง รุ่นพิเศษ หนึ่ง R O G Strix G สิบหก G หกหนึ่ง สี่ F R S ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู ราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซี พี ยู AMD Ryzen เก้า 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 ห้า ห้า เอช เอ็กซ์ สาม ดี ประสิทธิภาพระดับเทพสำหรับเกม สี่ เค RAM สามสิบสอง จี บี ดี ดี อาร์ ห้า ถึง ห้าหกศูนย์ศูนย์ ความเร็วสูงกว่ารุ่นทั่วไป จอภาพ สิบหก นิ้วความละเอียด สอง ห้า เค หกสิบ เฮิรตซ์ พร้อมสีสันที่สมจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ของแถม AMD Camping Car มูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สอง R O G Strix G สิบหก G หกหนึ่ง สี่ F H S ห้าศูนย์หนึ่ง ห้า ดับเบิลยู ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซี พี ยู AMD Ryzen เก้า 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 ห้า ห้า เอช เอ็กซ์ RAM สามสิบสอง จี บี ดี ดี อาร์ ห้า ถึง ห้าหกศูนย์ศูนย์ จอภาพ สิบหก นิ้ว Full เอช ดี ความเร็ว สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ เหมาะกับเกมแอคชั่นที่ต้องการความลื่นไหล ของแถม AMD Camping ค่ะเช่นเดียวกัน ทั้งสองรุ่นมาพร้อมบริการหลังการขายสุด ประทับใจได้แก่การดูแลถึงที่โดยช่างผู้เชี่ยวชาญสูงสุด สาม ปีประกันระหว่างประเทศกว่า แปดสิบ ประเทศ และประกันอุบัติเหตุปีแรกที่ครอบคลุม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าอะไหล่ ซึ่งนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนไม่เคยได้สัมผัสจากแบรนด์อื่น โน้ตบุ๊กเกมมิ่งสุดคุ้มจาก ASUS Gaming ราคาเบาๆแต่คุณภาพไม่เบา ถ้าคุณกำลังมองหาโน้ตบุ๊กราคาประหยัดแต่ยังคงประสิทธิภาพลองดู สาม รุ่นนี้ หนึ่ง ASUS TUF Gaming เอ สิบสี่ เอฟ เอ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เค เอช อาร์ จี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ดับเบิลยู เอ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซี พี ยู AMD Ryzen เอ ไอ เจ็ด สามร้อยห้าสิบ ประสิทธิภาพอัจฉริยะสำหรับงานหลายหน้าต่าง RAM สามสิบสอง จี บี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ความเร็วสูงสุดสำหรับการประมวลผล ของแถม ASUS TUF Gaming Mouse เอ็ม สาม Gen สอง มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สอง ASUS TUF Gaming เอฟ สิบหก เอฟ เอ็กซ์ หกศูนย์เจ็ด วี ยู อาร์ วี ศูนย์ ห้าแปด ดับเบิลยู ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซี พี ยู Intel Core ห้าสองหนึ่งศูนย์ เอช RAM สิบหก จี บี ดี ดี อาร์ ห้า ห้าสองศูนย์ศูนย์ จอภาพ สิบหก นิ้ว Full เอช ดี ความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ สาม ASUS TUF Gaming เอฟ สิบหก เอฟ เอ็กซ์ หกศูนย์เจ็ด วี เจ อาร์ แอล หนึ่งหกห้า ดับเบิลยู ราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซี พี ยู Intel Core ห้าสองหนึ่งศูนย์ เอช RAM สิบหก จี บี ดี ดี อาร์ สี่ สามสองศูนย์ศูนย์ จอภาพ สิบหก นิ้ว Full เอช ดี ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ทั้งหมดมาพร้อมบริการดูแลถึงที่ สอง ปีประกัน ระหว่างประเทศ สอง ปีและประกันอุบัติเหตุปีแรกเช่นเดียวกัน ซื้อได้ที่ไหน แล้วคุณจะพลาดหรือไม่ คุณสามารถหาซื้อสินค้าได้ผ่าน ASUS Official Store ASUS Online Store เอช ที ที พี เอส colon slash slash th asus คลิก สิบเจ็ด Lazada และ Shopee ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ แต่ที่นี่มีคำถามหนึ่งที่น่าคิด คุณคิดว่าโปรโมชั่นนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ หรือคุณคิดว่าของแถมมีมูลค่าพอสมควรหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และถ้าคุณมีข้อสงสัยเพิ่มเติมลองติดตามข่าวสารผ่าน Facebook เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash asusrog dot th เพื่อไม่พลาดข้อเสนอสุดพิเศษอื่นๆ